ไม่จริง นี่มัน Mini Metro โอ <gasps> เค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองอานิสเบอร์เทคเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Mini Metro นะครับผม ซึ่งเป็นเกมในการสร้างบ้านสร้างเมืองบริหารประเทศ เออแต่เออขอบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่การบริหารประเทศเหมือนใครบางคนที่เออไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวกูโดนจับ โอเค ก็เออเกมนี้นะผมถือว่าติดใจผมเป็นอย่างมาก เออเออระบบเกมเนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเค จะเป็นยังไงก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยเนาะ เนาะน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 ะเฮ้ย มันเลือกสล็อตได้ด้วยเหรอวะฮะโอ้ว้าว หน้าเกม ยังไม่โหลดเลย เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อน โอเค โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เกมนี้แหลกอยู่พอสมควร แต่ชอบอย่างหนึ่งคือมันเดินเร็ว Stop เอ่อ music โอ้ stop shut up เออนี่ โอเค ดูเหมือนนายจะเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ต้องการเออให้ฉันสอนเออระบบเริ่มต้นก่อนไหม ไม่ โอเค โอเค ขอให้โชคดีและสนุกกับกับมัน โอเค เออมันตั้งชื่อ city ได้ด้วย เออโยโย่ นั่นแหละ แค่นั้นพอ โอเค นี่ผมพาตัวโยโย่มาบริหารประเทศนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องการหาเงินเนาะ โอเค ก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่มันจะมีเออของให้พวกเราสร้างเนาะ แต่ต้องเสียเงินในการซื้อ นี่หาถนน นี่ เอาถนนมาสร้าง แป๊บนึง ตรงไหนดี นี่ตรงนี้ ไหน นี่เริ่มเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะว้าว โอ้โห ถนน ถนนของฉัน ว้าว นี่จะเป็นสี่แยกนะผม โอเค ก็ต่อมาเราก็ต้องสร้างบ้าน เอ่อ สร้างบ้าน หลังสีฟ้า เอ๊ะอ่ะฮะ อ่ะ ติดติดกัน โอ้ ไฟไหม้ มันเป็นหน้าที่เรานะผมที่ Sound Effect ก็ถือว่า ก็ดี โอเค เออแล้วก็หมุนก็ต้องเออใช้ R นะผม นี่เห็นไหมเริ่มเป็นเมืองแล้ว โอ้โห บริหารประเทศเก่งเกินนะผม โอเค แป๊บหนึ่งเออเราก็ต้องสร้างบ้านต่อ เออตรงตรงตรงนี้ เอ๊ะถูกทางไหมวะเนี่ยโอเค ถูกถูกถูกหมุนก่อน อ่ะ หมุน เอ้ย ผิดผิด อ่า เรียบร้อย โอเค อือฮะ นี่มีคนเออมาอยู่ที่บ้านเรามาหกสิบคนแล้ว แล้วก็เราจะได้เออห้าบาทต่อวินาที ทำไมมันได้น้อยจังวะ ถ้าเราอยากได้เงินเยอะๆ รู้ไหมต้องทำยังไง ต้องหาเอ่อ economy ตรงนี้มันจะมี gas station เห็นไหม มันจะบวกสิบเอ่อต่อหนึ่งวินาทีนะครับผม เอา gas station มาเลย ว่าจะวางไว้ไหนดีวะ เดี๋ยว gas station แม่งเล็กกว่าบ้านคนปกติอีก แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อ รีสอร์ท เอ่อ ร้านอาหารสุดหรู แป๊บนึง เอ่อ วางไว้ตรงไหนดีวะ ระหว่างที่รอเงินนะ ผมก็ไปดูบ้านของคนอื่นกันดีกว่า แต่เสียงเพลงอะไรเนี่ย โอเค เปิดเสียงเพลงนิดหน่อยก็พอ เหมือนกับเสียงฝนตกยังไงไม่รู้ นี่คือบ้านของเพื่อน โอ้ เพื่อนมีเหมือนมีอาการเน็ตปิงนิดนึง ว้าว ดูบ้านของเพื่อนสิ ว้าว ตรงนี้คืออะไรวะ ร้านเสื้อ ทำไมวะ อ่ะ อู้ อ๋อ เป็นการเปลี่ยนเสื้อให้ตัวละคร เอาเสื้อดีๆมา เอาเสื้อดีๆสิ เอา เอาเสื้อดีๆมา เออ เราสามารถสร้างเสื้อ เออ ร้านเสื้อให้ตัวเองได้ ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ โอ้โห ทำไมเน็ตปิงจังเลย โอเค กลับไปที่เมืองของเรากัน นี่น่าจะเป็นผู้พัฒนานะผม โอเค โอ้ เออ เส้นนี้ก็เหมาะนะ นี่ เออ มันจะมีการแบบน้ำท่วมด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างร้านอาหารไว้ก่อน เออ ร้านอาหาร อือฮึ เอาตรงนี้ โอเค เออ แล้วเราก็จะได้ เออ เงินมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเราก็สร้างบ้านให้คนไปนะครับผม จะได้ เออ มีการแบบ จะได้ เออ ปลดล็อกของที่สามารถ เออ ตั้งได้นะผม โอเค รอเงิน รอเงิน โอเค ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหิมะตกที่เมืองผมก็ไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ได้มาห้าร้อยกว่าบาท โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นสร้างอะไรดี นี่นะผม มันจะปลดล็อกให้ตามจำนวนคนนะผม โอเค เดี๋ยวผมซื้อร้านเสื้อมาก่อนเลย นี่ เราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อได้ อ้าว โอ้ ไม่เอาเสื้อนี้ เปลี่ยนเสื้อ โอเค มันน่าจะมีแค่สองเสื้อนี้แหละ โอเค เออละ แล้วก็ร้านต่อไปก็เอา เออ ร้านอะไรไม่รู้ เออ อ่ะ ตั้ง แล้วรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า เออ ตอนกลางคืนเนี่ย มันดูจะมืดมืดไปอ่ะ ทำไงวะ มันน่าจะมี เออ พวก อ๋อ นี่ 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 นี่เลย ตรงนี้เลย เออ กด อ่ะ ตรงนี้ทุก โชคดีนะที่เราอยู่ตรงนี้พอดี ฮะ ตั้งทุกที่ ตั้งทุกที่ อ่ะฮะ โอเค เติมฝั่งนี้ไปก่อน ส่วนฝั่งนี้ค่อยทีหลัง เรื่องเงิน โอเค เรามาสร้างกันต่อเลย สร้าง เอ้ย กดผิดตลอด สร้าง economy ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี เออ อันนี้ นี่ เป็น เออ ร้านซ่อมรถ ใช่ใช่ เออ ร้านซ่อมรถหรือเปล่า นึง เอ้ย ปรากฏเป็นเสื้ออีกละ เออ แต่เสื้อนี้ก็สวยนะ เหมือนบริหารประเทศอยู่ อืม เราต้องสร้างร้านอาหารตรงนี้เพิ่มเนาะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเพิ่มร้านอาหารเข้าไป เออ ร้านอาหาร สองที่ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านคนเพิ่ม จัดไป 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 อ่ะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนสี ให้มันดู เออ เหมือนมีสีสันสลับสีกันไป นี่ มีห้าร้อยกว่า เออ มีห้าร้อยคนละ หมู่บ้านเรา เอ้ย หมู่บ้านเหรอ ไม่ใช่เมืองเหรอ ต- ตอนนี้กลายเป็นเมือง เป็นเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่หมู่บ้าน เออ โง่ๆอีกต่อไปแล้ว นะ โอเค เดี๋ยวผมเพิ่มไฟด้วย มันจะมีไฟจราจรด้วยเนาะ โอเค <sighs> ตัดมาอีกช่วงเวลาหนึ่งนะผม ก็ตอนนี้ผมได้สร้างเมืองถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ตรงนี้จะมี เออ โรงเรียนนะผม เดี๋ยวแป๊บนึง เกมนี้มันสามารถย่อส่วนให้เราตัวเล็กได้ นี่ ผมก็สร้างโคมไฟในทุกๆที่ทุกบ้านเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมี เออ ร้านซ่อมรถอยู่เนาะ เข้าไปไม่ได้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียน ถ้าระบบมันจะดีกว่านี้ถ้า เออ ให้เราย่อตัวแล้วก็เข้าไปได้เนาะ โอเค ก็นี่ ตอนคือมันจะสว่างอย่างนี้เลยนะผม นี่ โอเค เดี๋ยว เออ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต โอเค ตรงนี้ไฟไหม้อีกละ ไม่ใช่ไฟไหม้ดิ อย่างอื่น ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็จะทำเออหาคนเข้าเมืองได้เยอะขึ้น ตรงนี้ก็จะมีปั๊ม แต่ลืมติดไฟ ค่อยติดทีหลัง โอเค ไฟไหม้อีกละ ก็ economy นี่ ก็เออยังหายังไม่ได้ ต้องมี สองพัน คนก่อน ผมเลยพยายามเออพยายามตั้งหา หาคนให้เข้ามาอยู่ในเมืองของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ โอเค ก็ตั้งแยกสีกันไปเลย สีแดง โอเค ตรงนี้เป็นสีแยก เอ้ยไม่สีแยกดีกว่า ไม่สีแยก ไม่สีแยก นี่ ดูดีขึ้นมาหน่อย มีสองพันแล้วสร้างอะไรได้อีก economy เอ่อ อ๋อ นี่ candy coffee มาเลย เอ่อ ตรง เป็นตรงนี้ น่าจะได้มั้ง หรือไม่ได้วะ เอาเป็นตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ได้เงินมาหนึ่งหมื่น ไม่รู้เป็นค่า น่าจะเป็นค่าตอบแทนนะมั้ง โอเค candy แล้วก็ เอ่อ สถานีตำรวจ ตรงไหนดี นี่ นี่น่าจะได้มั้ง เพราะทางเข้ามาอยู่ทางนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็ Fire Station เอ่อ ต้องทางเข้ามาอยู่ทางนี้ อ่า เฮ้ย ไม่ได้ดิ ทางนี้ไม่มีทางรถอยู่ โอ้ย ต้องเปลี่ยน ต้องแก้ ต้องแก้ <sighs> เอาละท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับเมืองแสนสุขของเราเนาะ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งล้าน แล้วก็ได้สร้างบ้านที่เป็นแบบตึกรางบ้านช่องละ แม่ แบบพัฒนาไปได้ไกลมากๆ จากตอนที่มี เออ ตอนแรกที่มี เออ หมู่บ้านง่อยๆ หมู่บ้านหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นเมืองที่ เออ พัฒนาสุดๆ ยิ่งกว่าประเทศอเมริกาอีก หยอกๆนะผม โอเค ก็สำหรับนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ โอเค ตอนนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผม บายครับ